สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับครูอยู่นะคะ วันนี้ครูอยู่มาเฉลย O-NET วิทยาศาสตร์ของม สาม ค่ะ ใน part แรกก็คือ part ฟิสิกส์นั่นเอง อ่า งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าฟิสิกส์ออกเรื่องอะไรบ้าง อ่า ข้อแรกเลย เป็นเรื่องปริมาณนั่นเอง ปริมาณเราจริงๆ ปริมาณทางฟิสิกส์มีอยู่กี่ปริมาณเอ่ยลูก สองปริมาณนะ ก็คืออะไรบ้างคะ หนึ่ง ปริมาณที่เรียกว่าสเกลา ปริมาณสเกลาคือปริมาณที่บอกแค่ขนาดอย่างเดียว เช่นอะไรบ้างคะ น้ำหนัก อ่ะ ก็บอกแต่ตัวเลข ถูกไหมคะ น้ำหนัก เอ่อ อะไรอีกเอ่ย เอ่อ น้ำหนัก อุณหภูมิ อุณหภูมิกี่องศา ก็บอกแต่ตัวเลขใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือปริมาณสเกลา ไม่ต้องการทิศทาง แต่ต้องการแค่อะไรคะ เอ่อ ขนาดอย่างเดียว อันที่สอง ก็คือปริมาณเวกเตอร์ เวกเตอร์จะไม่เหมือนสเกลาตรงที่ทำไมคะ ต้องต้องการทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง โอเค ต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง เช่นอะไรคะ บอกว่าเรื่องของแรง บอกว่าออกแรง สิบ นิวตันไปทางทิศขวา อ่า ผลักไปทางทิศขวานะ สิบ นิวตัน อะไรอย่างนี้ มีอะไรอีก ความเร็ว อ่า วิ่งรถไปด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อะไรอย่างนี้ คือบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางด้วยนั่นเอง อันนี้คือจะเป็นปริมาณเวกเตอร์ งั้นข้อนี้เขาถามหาอะไรอะลูก ถามหาว่าข้อใดเป็นปริมาณเวกเตอร์ อันแรกเขาบอกลูกบอลมีมวล ห้าร้อย กรัม บอกแค่อะไรลูก ขนาดน้ำหนักมาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือน้ำหนักก็คือขนาดนั่นเอง อันนี้จะเป็นอะไรคะ สเกลา มีแค่ขนาด สอง อุณหภูมิของอากาศวันนี้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด องศา ก็บอกอุณหภูมิบอกค่าค่าหนึ่งมา ก็แสดงว่าบอกแค่อะไรลูก ตัวเลข ซึ่งก็คือปริมาณอะไรคะ สเกลานั่นเอง ข้อสาม สนามที่ใช้แข่งขันเปตองกว้าง สาม เมตร ยาว แปด เมตร ก็คือบอกกว้างยาวหรือบอกพื้นอะไรคะ บอกพื้นที่ก็คือบอกแต่ตัวอะไรลูก ตัวเลขไม่มีทิศทางเหมือนกัน ก็เป็นปริมาณสเกลาข้อที่สี่ รถไฟแล่นไปทางทิศตะวันออก โอ้ มีทิศอะไรด้วย ทิศทางด้วยความเร็ว เจ็ดสิบ อันนี้คือขนาด ส่วนนี้คือทิศทาง แสดงว่ามีครบทั้งสองอย่างเลย ข้อสี่จึงจัดเป็นปริมาณอะไรลูก เวกเตอร์นั่นเอง อ่า ข้อที่สิบสามในการเตรียมสารละลายชนิดหนึ่งให้สาร A สามกรัม ละลายในน้ำจนสารละลายเป็นหกสิบละลายในน้ำจนสารละลายเป็นหกสิบดูนะละลายจนสารเป็นหกสิบแปลว่าปริมาตรสุดท้ายคือที่เท่าไหร่ลูกหกสิบนะแต่ถ้าครูบอกว่าเติมน้ำลงไปอีกหกสิบแปลว่าอะไรบวกต้องบวกไปอีกหกสิบถูกไหมแต่ถ้าปรับปริมาตรจนเป็นหนึ่งร้อยแปลว่าสุดท้ายก็คือเท่าไหร่หนึ่งร้อยปรับปริมาตรจนเป็นหนึ่งร้อยก็คือขีดมันคือหนึ่งร้อย ไม่ว่าจะเท่าไหร่แต่ปรับขึ้นมาแค่หนึ่งร้อยแต่ถ้าครูใช้คำว่าเติมน้ำไปอีกหนึ่งร้อยของเดิมมีเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คุณต้องเติมไปอีกหนึ่งร้อยมันจะได้ค่าไหมทำไมลูกไม่เท่ากันนะดูคำพูดดีๆเขาบอกละลายน้ำจนเป็นนะโอ้แสดงว่าปริมาตรสุดท้ายก็คือหกสิบนั่นแหละคนเป็นเนื้อเดียวกันมีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหถามเป็นเปอร์เซ็นต์แต่จะเปอร์เซ็นต์ยังไงดีล่ะอันนี้คือกรัม อันนี้คือลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมคะแสดงว่ามันคือเปอร์เซ็นต์อะไรลูก weight by volume นั่นเองถูกไหมคะลูก weight ก็คือ weight ของตัวอะไรคะลูกตัวถูกแสดงว่า A <coughs> เป็นตัวอะไรลูก A เป็นตัวถูกก็จะเป็นเท่าไหร่ลูกสามกรัมหารด้วยสารละลาย สารละลายทั้งหมดเลยเท่าไหร่ หกสิบ ก็จะออกมาได้เท่าไหร่คะ สาม อย่าลืมคูณหนึ่งร้อยนะ ครั้งสาม สามสองหก เป็นยี่สิบ เหลือห้านั่นเอง ตอบห้า ห้า เปอร์เซ็นต์ weight by volume เป็นห้านั่นเอง ง่ายๆนะลูกจำดูว่า เอ้ย อันนี้เป็นกรัม อันนี้เป็นปริมาตร งั้นก็จะได้ความเข้มข้น ถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์ weight by volume นั่นเอง ไอตัวถูกคือสาม ตัวทำละลายบอกแล้วว่าปรับจนเป็นเท่าไหร่ลูก เป็นหกสิบ แสดงว่าได้เต็มที่ก็คือหกสิบนั่นเอง อย่าลืมคูณร้อยก็ตอบเลยค่ะ ได้ห้านั่นเอง ข้อถัดไป ข้อหก พิจารณาข้อความต่อไปนี้ อ้าว มีกอถึงงอให้เลยนะ เขาบอกว่าข้อใดมาดูคำถามกันก่อนเลย ข้อใดนะ เป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วนะจ๊ะ กลับมาใช้ใหม่ โดยต้องทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย ดูดีนะ กลับมาใช้ใหม่แต่ต้องทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะ เขาก็อุตส่าห์บอกมาด้วยนะ ก็คือบางทีเราเอากลับมาใช้ใหม่ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องทำไมลูก เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดิมก็ได้ ถูกไหมคะ ไม่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่นอะไร เอาอะไรดีอ่ะ อืม กางเกงที่ใส่แล้ว มาดัดแปลงทำไมลูก ตัดเป็นกระเป๋าก็ได้ถูกไหม ไม่จำเป็นต้องผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้ถูกไหม เอาขวดที่ใช้แล้วไปล้างทำไมลูก กลับมาใช้ใหม่ ไม่ต้องทิ้งอะไรอย่างนี้นั่นเอง แต่อันนี้เอาที่ใช้แล้วนะลูก กลับมาทำไม ทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ งั้นเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ อันนี้ครูอยู่ยกตัวอย่างไปแล้วกอไก่ นำกางเกงยีนมาดัดแปลงเป็นกระเป๋า อ่ะ อันนี้ก็เป็นการอะไรคะลูก reuse เอามาใช้ใหม่นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน มันมีห้า re เนาะ ในการอ่านำทรัพยากรกลับมาใช้มีห้า re ห้า re นี่มีอะไรบ้าง มาดูกัน หนึ่ง reduce reduce คืออะไรลูก ลดการใช้ reduce ก็คือลดลงนั่นเอง reduce สอง re อะไร reuse reuse ก็คือใช้อะไรนั่นเอง ใช้ซ้ำ สาม recycle recycle คือเอากลับมาทำไมลูก กลับมาใช้ใหม่ โดยการผ่านกระบวนการนั่นเอง ถูกไหมคะ แล้วก็ข้อ สี่ repair repair ก็คือซ่อมแซม ไม่ใช่พังแล้วทิ้งอย่างเดียว ซ่อมก่อน ซ่อมว่าใช้ได้หรือเปล่า เอากลับมาใช้ใหม่ อันที่ห้าคืออะไรลูก reject reject ก็คือไม่ใช้เลย งดใช้ปฏิเสธการใช้ไปเลย เช่นเขาเมื่อก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ ให้เอาตะกร้าใช่ป่ะ ไปใช้ไม่ต้องใช้ถุงอะไรลูก ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกของทางเขาอ่า นั่นเอง เราก็ไม่ต้องปฏิเสธการใช้อะไรลูก การใช้ถุงพลาสติกด้วยนั่นเอง อ่ะ เสร็จปุ๊บมาดูข้อที่สอง เก็บขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว ขายไปทำตะกร้าพลาสติกใหม่ อ่ะ อันนี้เป็นหรือเปล่านะ อันนี้เป็นอะไรลูก อ่า เอาไปทำเป็นตะกร้า เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่ก็รีไซอะไรลูก รีไซเคิลนั่นเอง อ่า เสร็จปุ๊บ รับซื้อกระดาษใช้แล้ว ส่งไปย่อย แล้วอัดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่แล้ว เอาไปย่อยอีกต่างหากนะ แล้วออกอัดใหม่เลย ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แสดงว่านี่ก็เป็นรีอะไรเหมือนกัน รีไซเคิลเหมือนกัน ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเหมือนกัน ข้ององูนำกระดาษขาวที่เขียนหน้าเดียวมารวมเล่มแล้วเย็บเป็นสมุดใหม่ อ่ะ แสดงว่านี้ไม่ได้ผ่านกระบวนการใดๆเลยนะลูก มันมีอยู่แล้ว ก็เอากลับมาใช้ใหม่ ก็เป็นการรีอะไรลูก reuse นั่นเอง ก็คือใช้ซ้ำ แทนที่จะใช้หน้าเดียวหนูก็ทำไมลูก ใช้อีกหน้าหนึ่งให้มันทำไมลูก คุ้มนั่นเอง เสร็จปุ๊บเขาอยากรู้แค่ว่า เอากลับมาใช้ใหม่โดยทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่คือข้อใดบ้าง ก็คือข้ออะไรลูก ขอไข่กับขอควายนั่นเอง ตอบช้อยข้อสองเลยนั่นเองนะ ว้าว